จิตเนี่ยโดยธรรมชาติมันจะเกิดที่กายเสมอ อันนี้โดยธรรมชาติเป็นอย่างนั้นโดยข้อเท็จจริงโดยสัจธรรมแต่ว่าเมื่อหลงเนี่ย จะรู้สึกเหมือนมันไปทางตามันออกไปกับรูปหารูปสวยๆพอเจอรูปไม่สวยมันก็จะเกิดปฏิฆะจิตของเราก็จะเสียกำลังไปท่านไหนที่โดนปฏิฆะบ่อยๆเล่นงานเข้าก็ลิ้นห้อยเลยนะอย่างนี้โดนด่า 2-3 ประโยคก็พอไหวถ้าสัก10ประโยคก็ง่อยกินเลยอย่างนี้นะถ้าเห็นนั่นเห็นนี่ที่ถูกใจก็พอไหวพอเห็นของไม่ถูกใจก็ ง่อยเลยอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็คือลักษณะของจิตมันหมดกำลังไปแล้ว จึงต้องรู้จักว่าจิตของเราเนี่ยมันมีที่เกิดอยู่6ที่เรียกว่าวัตถุวัตถุที่เกิดของจิตเนี่ยมีอยู่6ที่มันไม่เคยออกนอกกายเราต้องจำตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อว่าเวลาหลงเนี่ยมันจะได้กลับมาได้ง่าย เพราะเวลาเราหลงเนี่ยมันจะเหมือนกับจิตมันออกไปข้างนอกออกไป รับรู้รูปออกไปรับรู้เสียงกลิ่นรสสัมผัสออกไปโมโหคนนั้นคนนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะไปข้างนอกแต่ที่จริงจิตมันไม่เคยออกไปข้างนอกมันเกิดที่ร่างกายแล้วก็ดับที่ร่างกายเกิดที่ไหนดับที่นั่นมี